สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงมัณฑนาชลานันท์ กุมารแพทย์พัฒนาการและพฤติกรรม โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
พฤติกรรมการใส่แมสของเด็กในยุค New Normal
การที่ส่งเสริมให้ลูกเนี่ยใส่แมสได้ตลอดทั้งวันนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องยากมากสำหรับเด็กเล็ก ๆ ที่เขาจะทนอยู่กับการใส่แมสได้ตลอดทั้งวันสำหรับเด็กเล็กๆเนี่ยค่ะหมอนาแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ใส่ให้เป็นตัวอย่าง แล้วนอกจากนี้ก็ควรมีช่วงเวลาพักให้เขาได้พักผ่อนจากการที่เอาแมสออกจากหน้าบ้าง อาจจะไปอยู่ในที่ที่ปลอดคนหรือว่าเสี่ยงต่อการแออัดสัมผัสกับเชื้อโรคก็เอาออกสักเล็กน้อยให้เขาได้พักบ้าง แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ต่อได้ค่ะสำหรับเด็กโต คุณพ่อคุณแม่สามารถบอกเป็นกติกาเลยค่ะว่า ตอนนี้อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่ามันมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส เพราะฉะนั้นแล้วการปรับตัววิถีใหม่ นั่นคือเราต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเวลาที่เราออกนอกบ้านค่ะ